สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ หลังจากผมเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น เวลาไปเซ็นสัญญาของอนุทินชาญวีรกุล บอกว่าจะไปเซ็นสัญญาเรื่องสันติภาพระหว่างภาคพื้นอาเซียน โดยมีมาเลเซียครับ อันวาอิบราฮิมเป็นประธาน แต่ปรากฏว่าไปแล้วครับ มันมีโลกแทรกซ้อนครับ มันมีโลกแห่งผลประโยชน์เข้ามา กับตัวที่บอกว่ามาเป็นสักขีพยานอย่างโดนัลด์ทรัมป์ครับ พี่น้องก็จะได้เห็นว่า นายอนุทินชาญวีรกุลครับ ไปที่แรก จะไปไม่ไป จะไปไม่ไปครับ สองจิตสองใจ ผลสุดท้ายสรุปว่าไปครับ ไปแล้วก็บอกพี่น้องประชาชนบอกว่าตัวเองจะไปเซ็นสัญญานะครับ สันติภาพที่มาเลเซีย โดยการที่มีโดนัลด์ทรัมป์ครับมาเป็นประธาน มาเป็นสักขีพยานไม่ใช่ประธานครับ เพราะโดนัลด์ทรัมป์เองนี่ครับไม่มีตำแหน่งแห่งหนอะไรที่จะมาเกี่ยวข้อง สุดท้ายครับ เซ็นสัญญามีมติ จะร่วมกันกับกัมพูชา ไปแนวทางทิศที่ว่าจะออมชอมกัน จะร่วมไม้ร่วมมือกันครับ แก้ไขปัญหาตะเข็บชายแดนที่มีปัญหาครับ แต่ที่สำคัญที่ตอนนี้ต้องบอกดังกระหึ่มเลยครับ ของฝากที่คนไทยที่ไม่ต้องการ ก็คืออนุทินชาญวีรกุลครับ ใช้สิทธิ์อะไรครับนะใช้สิทธิ์อะไรที่ไปเซ็นเรื่องแร่ครับ กับโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเพื่อสายสัมพันธ์เรื่องเทคโนโลยีชั้นสูง อ้าว ที่แรกบอกไปเนี่ยครับ บอกว่าจะไปเซ็นสัญญาสันติภาพ แต่ได้ของฝากกลับมาครับ ของฝากที่พี่น้องประชาชนไม่ได้สนใจเลยครับ เพราะพี่น้องไม่สนใจเพราะอะไรครับ นี่คือผลประโยชน์ของประเทศ แล้วอนุทินที่ผมพูดแต่แรกเราบอกว่า อนุทินใช้อำนาจอะไร ใช้อำนาจว่าตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีจะไปเซ็นอะไรกับใครก็ได้อย่างนั้นเหรอ จะไปตกลงข้อความอะไรก็แล้วแต่ครับ โดยเอาทรัพย์สมบัติของประเทศไปผูกไว้กับองค์กรองค์กรหนึ่งหรือประเทศประเทศหนึ่งนี่ครับ ก็เหมือนกันกับการค้าครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ได้แร่ตัวนี้นะฮะ ขนขึ้นมา ขุดขึ้นมาได้เป็นกอบเป็นกำครับ สมมุติว่า เราไปตกลงกับสหรัฐอเมริกาแล้วว่าผมขุดมาเท่าไหร่คุณรับซื้อหมด นั่นเป็นการค้าผูกขาดครับ อ้าวสมมุติว่าโลละ10 บาทเนี่ย แต่ปรากฏว่า เรามีสนธิสัญญาอยู่กับสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้ เรื่องการกีดกันการค้า เรื่องเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยครับเขาก็คอมเมนต์กันอยู่ กับประเทศมหาอำนาจหลายประเทศทีเดียว สุดท้ายเป็นไงครับ เราไปผูกขาดกับประเทศเดียว ทั้งที่ประเทศอื่นเนี่ยครับเขาอาจจะไม่ซื้อเรา10 บาทนะ เขาอาจจะซื้อเรา20 บาท30 บาทก็ว่ากันไปครับ แต่เราเนี่ยครับ ผมก็ใช้คำว่าเราเนี่ยผมก็ไม่อยากใช้หรอกครับเพราะอะไรครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปเซ็น มันมีนายกรัฐมนตรีครับ ไปเซ็นกับสหรัฐอเมริกา โดยที่ไม่ผ่านสภาด้วยครับ แล้วอย่างนี้ครับ จะบอกว่านายกขายชาติได้ไหม นายกขายแผ่นดินได้ไหมครับ นายกเอาทรัพย์สมบัติของแผ่นดินไทยไปขายได้ไหมครับ ถามนะฮะ แต่ผมมองดูแล้วครับการไปทำแบบนี้ครับที่นอกเหนือนะ ของแถมเนี่ย คือกูไม่เอา ประเทศไม่เอาประชาชนไม่เอาครับเพราะว่าจะสุ่มเสี่ยงครับ สุ่มเสี่ยงอะไรครับ ถ้ามันของดีทำไมเราต้องไปผูกขาดกับประเทศเดียวล่ะครับ ผมถามหน่อยครับ หรือคุณมีผลประโยชน์อะไรกัน หรือคุณตกลงอะไรกันครับ ไหนบอกว่าแต่ก่อนบอกว่าอุ๊งอิ๊งขายชาติทักษิณขายชาติ ตอนนี้ คุณไปเซ็นสัญญาเนี่ยครับคุณไม่ขายชาติใช่ไหมแต่คุณขายอะไรอะ ขายพลังงาน ขายแร่ ทรัพย์สินของแผ่นดิน ไปให้บุคคลกลุ่มเดียวครับแล้วพวกคุณก็ตัดสินกันเอง ไม่ถามพี่น้องประชาชนว่าเราอยากไปเซ็นสัญญากับใครหรือเปล่าเราอยากขายให้ใครหรือเปล่า พวกคุณ ทำหน้าตาเฉยครับ พวกคุณบอกว่าอ้าวถ้าประชาชนไม่ยอมรับก็ยกเลิกไปครับมันได้ไหมล่ะครับ มันได้ไหมครับ ก่อนไปคุณบอกประชาชนเหมือนหลอกคนทั้งประเทศ บอกว่าคุณจะไปเซ็นสัญญาสันติภาพ แต่คุณไปแล้วครับ จริงๆแล้วครับ สหรัฐอเมริกาไม่ให้ค่าคุณเลยครับ เขาจัดที่จัดทางก็ไม่ให้ค่าคุณด้วย แต่ความเสลอของนายอนุทินชาญวีรกูลครับไปนั่งข้างกับโดนัลด์ทรัมป์ จนได้สลับป้ายกันครับหัวเราะ เขาจะนั่งข้างฮุนมาเน็ตด้วยซ้ำไป แล้วนายอนุทินชาญวีรกูลครับไปนั่ง จนได้สลับป้ายกันครับ สลับเครื่องไม้เครื่องมือ นะปากกาดินสอปากกาต่างๆที่จะลงนาม เห็นไหมฮะ เขาให้ความสำคัญคุณตรงไหนล่ะครับ คุณน่ะเหมือนวัวเหมือนควายใครเขาจะจูงเข้ารางหญ้าที่ไหนคุณก็ไป คุณไม่มีขัดขวางเลยครับคุณไม่ได้ดื้อรั้นเลย คุณเป็นเด็กดีครับแต่เด็กดีคุณต้องเข้าใจนะว่าคุณน่ะมาทำงาน บอกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยครับแต่คุณ เอาตำแหน่งหน้าที่ของคุณไปตัดสินได้ไงว่าคนไทยจะขายให้คนนั้นคนไทยจะยอมให้อย่างนี้ มันคนละเรื่องกันนะ ผมบอกไว้ก่อนว่า ไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นนี่ พวกคุณทำอะไรลงไปครับ มันเข้าหลักเข้าเกณฑ์หรือยัง ควรทำหรือไม่ครับ คุณบอกคุณจะไปอย่างหนึ่งและคุณมาได้อย่างหนึ่งมาเนี่ยครับเป็นการหลอกลวงสังคมหรือเปล่าหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าครับ ถ้าผมจะกล่าวหาว่าคุณไปขายชาตินะ ถ้าคุณไปเซ็นสัญญาสันติภาพอย่างเดียวมันก็ไม่เกิดปัญหาหรอกครับ ตอนนี้สื่อต่างๆครับหน้าฟีดเขาเล่นคุณแล้ว ว่าคุณขายชาติขายแผ่นดินเนี่ย ทำให้สูญเสียไม่ว่าจะเป็นการค้ามันเป็นการค้าอยู่แล้ว อย่างแร่ rare earth เนี่ยนะ มันเป็นการค้าอยู่แล้วครับ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณไปนั่งเซ็นสัญญากับเขาเนี่ยครับ แล้วคุณได้รับสิทธิ์จากไหนครับจากสภาผู้แทนราษฎรให้ไปทำเรื่องนี้เหรอครับเปล่าเลยครับ คุณทำโดยพลการ ใครเสียหายประเทศเสียหายครับ ถ้าเกิดมีปัญหามาครับอย่าง MOU 43นี่เห็นไหม พากันเซ็น อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งครับพอตัดสินไม่ได้จะโยนให้กับพี่น้องประชาชนนี่ก็เช่นเดียวกันครับ มึงไปเซ็นแต่ถ้ามันมีปัญหาล่ะครับถ้ามันผูกมัดประเทศล่ะครับค้าขายกับใครไม่ได้ต้องค้าขายกับสหรัฐอเมริกาอย่างเดียวตายแล้วกู ไม่ได้เดือดร้อนแต่มึงเนี่ย เดือดร้อนทั้งประเทศครับต้องเป็นขี้ข้ามันใช่ไหมครับต้องค้ากับมันตลอดใช่ไหม มันเองก็ไม่ได้คิดว่ามึงเป็นคู่ค้าที่มี คุณภาพ เป็นคู่ค้าที่ดีครับระหว่างไทยกับ สหรัฐอเมริกาเองครับ เรื่องภาษีครับตกลงกันไปทั่วประเทศก็ลักษณะเดียวกันครับ 20% เหมือนกัน นะครับ ไม่มีพิเศษอะไรเลยครับ แล้วจะไปเชื่อถือได้ยังไง ยิ่งประเทศมหาอำนาจนะครับระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยครับ คุณไปทำแบบนี้ครับและจีนเขาจะคิดยังไง จีนเองก็ต้องการครับ แร่ตัวนี้จีนก็ต้องการ แล้วคุณจะไม่ค้าขายกับจีนเลยเหรอครับ อย่าลืมว่า ในภาคพื้นนี้เอเชียนี่อาเซียนเนี่ย จีนเนี่ยครับเขาล้อมประเทศไทยไว้อยู่นะ อย่างน้อยเนี่ยคนจีนเองก็อยู่ในประเทศไทยครับที่มาบริโภคมาเที่ยวมาอะไรนี่ก็เยอะแยะนะ สหรัฐอเมริกาเองตอนนี้ครับเขาเรียกว่าสังกะบวย นะครับโหลยถ้วยเลย ไม่ไหวครับ จนปลอก นะครับเงินไม่มีติดกระเป๋าแล้วทางยุโรปนี่ครับอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยล้มเหลวในทางด้านเศรษฐกิจนะ พอมันเห็นประโยชน์ครับ มันรีบมาเลยครับ ซึ่งทำเองนะครับไม่ให้ความสำคัญประเทศไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับกี่ยุคกี่สมัยแล้ว ไม่ให้ความสำคัญเลยครับ พอจะได้ประโยชน์เท่านั้นนะครับโอ้โหครับพอน้องพอนอ นะครับเสนอตัวมาเป็นคนกลางเสนอตัวมาเป็นพยานครับ แต่ที่ เรารู้แล้วครับ ว่านี่แหละ ไอ้ตัวผลประโยชน์ครับ และไอ้นายกรัฐมนตรีของเราก็โง่ครับต้องบอกโง่นะครับ ควรที่จะบ่ายเบี่ยงนี่ฮะ มันชอบทำอะไรลับๆล่อๆนี่ฮะ พี่น้องประชาชนก็อยากรู้ จะไปเซ็นสัญญาอะไรกันจะไปคุยอะไรไม่ยอมเปิดเผยให้พี่น้องประชาชนรู้ครับเจ้าของประเทศไม่รู้ครับ มีคนไม่กี่คนไปคอยไปงุบยิบไปทำนะครับ ว่าทำแล้วค่อยโพสต์ครับ คุณไปเซ็นได้ยังไงอะครับ เวลาเขากล่าวหาก็ออกมาพูด นะครับที่สำคัญครับ พรรคภูมิใจไทยนะครับไม่เห็นมีใครออกมาพูดสักคนเลย นะครับผมเห็นเนี่ย โฆษกพรรคอย่างสิริกัญญา ผมใช้คำว่าโฆษกพรรคหรือรั้วกันหมา อย่างสิริกัญญาออกมาปกป้องบอกว่านี่คือเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาครับ ที่จะร่วมไม้ร่วมมือด้านเทคโนโลยีที่น่าสูงส่งมีความสัมพันธ์ดีๆต่อไปนะฮะอ้าว ประเทศอื่นเราไม่ดีหรือไง ฮะ มีประเทศสหรัฐประเทศเดียวนี่ใช่ไหมที่ดีครับ กลายเป็นว่า เป็นตัวกันครับ ออกมาปกป้องนายอนุทินชาญวีรกูลครับสิริกัญญา ประชาชนเขาถามครับ พันธมิตรตอนนี้ก็เริ่มจะถามแล้ว บอกสิ่งที่มันทำมันถูกมันต้องหรือเปล่า ก็ต้องถามเขาดูครับ ว่าเขาที่เขาไปทำเนี่ยครับ ข้อตกลงเป็นยังไง อำนาจหน้าที่ของนายอนุทินชาญวีรกูลมีหรือเปล่าครับการที่จะไปเซ็นสัญญา อย่าลืมมันคนละกรณีกันนะครับกับเรื่องสันติภาพ นี่มันเป็นการซื้อขายครับมันเป็นธุรกิจ นะฮะ คุณไปเซ็น MOU แล้วครับ จะยกเลิกได้ไหม จะยกเลิกสัญญาตัวนี้ ในวันข้างหน้าได้ไหมครับ เรายังไม่รู้นะครับ แต่เขาบอกว่านี่ไปเซ็นสัญญากันแล้วก็สัญญาผูกคอกันอยู่ MOU ผูกคอกันหน่อยอยู่นี่ครับ คุณได้มาเม็ดเท่าหัวโป้มือเนี่ย คุณต้องส่งให้ผมนะ คืออย่าลืมว่า มันเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ มันเป็นสินค้าที่มีราคา คุณไม่สามารถที่บ่ายเบี่ยงได้หรอกครับว่า ที่คุณไปทำเนี่ยครับ คุณนึกไม่ถึงครับ คุณโง่เขลา คุณคิดว่าไปทำอะไรก็ได้ครับ ประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครทำอะไรคุณได้แล้วครับ ผมก็ยังเชื่อว่า กระแสเนี่ยครับ เริ่มจะมาแล้วนะ เริ่มจะอยู่ยากแล้วครับ การทำอะไรตามใจตัวเองครับ การทำอะไรโดยที่ว่าตัวเองมีอำนาจ มีคนหนุนหลัง เริ่มมาแล้วครับ กระแสต่อต้านเริ่มมาหนักแล้วครับ ซึ่งนายอนุทินเองก็คงจะรู้ตัวนะครับ ว่าไปทำครั้งนี้ผิดพลาดมากครับ นะ แต่ผม ข้องใจอยู่อย่างเดียวครับพรรคประชาชนที่บอกว่าปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนกลับเห็นดีเห็นงามในการไปเซ็นสัญญากับนายอนุทินชาญวีรกูลกับนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยครับ ออกมาปกป้องนายอนุทิน หรือสิริกัญญาเนี่ยไปกินกล้วยอะไรมาหรือเปล่า นะครับ รู้สึกว่านายอนุทินทำทุกอย่างดีหมดเลยนะครับ ไม่เห็นผลที่จะเสียเลย นะฮะ เห็นเห่าเขาอยู่ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้ววันนี้กลับมายกยอนะครับ มาส่งเสริมเขาไปในทางที่ผิดหรือเปล่าครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า ผมนี่แหละครับจะตาหน้า และจะใช้วาทกรรมนี้ครับ นายอนุทินเริ่มขายชาติตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมานะครับ เอาทรัพย์สมบัติไปเซ็นสัญญากับโดนัลด์ทรัมป์นะครับ สิ่งที่หลายคนกล่าวหาบอกว่าแพทองธาร เป็นคนขายชาติ นายกทักษิณมีผลประโยชน์นะ ในที่ซับซ้อนในทะเลครับ นายกทักษิณยังไม่ได้ไปเซ็นสัญญากับใครนะ นั่นเป็นแค่ข้อกล่าวหา บอกว่านายกทักษิณมีรายได้อย่างนั้น มีผลประโยชน์อย่างนี้อย่างนั้นครับ แต่นายอนุทินชาญวีรกูลครับ หอบกระดาษ หอบสัญญากลับมา โพสต์ให้พี่น้องเห็นว่าเรามีข้อตกลง MOU ระหว่างทรัมป์กับนายอนุทินชาญวีรกูลเรื่องแร่ rare earth ครับ ฉะนั้นแล้วครับพี่น้อง จะคิดอย่างผมหรือไม่ ว่าขณะนี้รัฐบาลนี้ กำลังขายชาติแล้วครับ เก็บไว้คิดนะฮะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ